ปกติป้ายหน้าโครงการกว้างยาวกี่เมตรครับ อันนี้เราสามารถเลือกเองได้หลายอย่างเลย นะครับส่วนตัวผมเนี่ยที่เคยทำนะก็ใหญ่เหมือนกันนะ ความกว้างเนี่ย6เมตรความสูงนะ 2.4 เมตรนะครับที่เคยทำนะป้ายติดหน้าโครงการนะครับ จริงๆทำเล็กกว่านี้ก็ได้ นะครับแต่ผมขนาด กว้าง6สูง 2.4 เนี่ยถือว่าใหญ่เลยนะ โดนค่าไปน่าจะ 5,000 กว่าบาทรวมติดตั้งด้วยนะครับ ทำเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ถมดินกี่วันถึงจะสร้างบ้านได้หรือใช้ดินอะไรถม ที่แล้วสามารถสร้างบ้านได้เลยครับโค้ช พี่อาริรัตน์นะครับคือต้องแยกกันครับ ถมดินกับสร้างบ้านเนี่ยอยากจะบอกว่ามันคนละ ส่วนกันนะครับคนละส่วนกันบ้านเนี่ยอยู่บนรากฐานครับอย่างเช่นตอกเสาเข็ม อย่างเช่นตอกเสาเข็ม ถ้าจะใช้เสาเข็มนะครับ ถมดินวันนี้พรุ่งนี้ตอกเสาเข็มสร้างได้เลยครับเพราะว่า บ้านเนี่ยมันยึดกับรากฐานเสาเข็มอยู่ครับไม่เกี่ยวกับดินเลยนะครับไม่เกี่ยวกับดินเลยถ้าโซนไหนใช้ฐานแผ่นะครับ ยังไงก็ต้องขุดไปถึงดินเดิมที่มันแข็งจริงๆนะครับไม่ใช่ดินที่ถมใหม่นะครับ ก็ต้องขุดถึงดินเดิมที่มันแข็งจริงๆแล้วก็ทำฐานแผ่นะครับ เป็นบางโซนนะครับเป็นบางโซนนะ ก็อยากจะให้แยกกันนะครับไม่เกี่ยวกันเลยถมดินกับสร้างบ้านเนี่ยนะครับ มันจะเกี่ยวในกรณีที่แบบว่าดินรอบบ้านมันทรุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมติดินเพิ่งถมใหม่แล้วเราไปปลูกสร้างบ้านเลยอย่างเงี้ยบ้านนะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพวกดินรอบบ้านเนี้ยมันจะเริ่มทรุดนะครับมันจะทรุดนะครับ แต่บ้านนะไม่มีผลอะไรนะครับต้องแยกกันนะ สร้างบ้านขายกำไรหลังละเท่าไหร่นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับก็เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 20% บวกลบนะครับก็ถ้าถัวเฉลี่ยบ้าน2ล้านกว่าก็ประมาณ 500,000 นะครับกำไรหลังละประมาณ 500,000 นะครับ สวัสดีครับจากลำปางโอเคสวัสดีครับ สอบถามเลยครับสถานการณ์การขายบ้านช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเชียงใหม่ขายยากมากครับนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเปรียบเทียบแล้วกันนะปีนี้กับปีที่แล้วนะครับก็ปีนี้เหมือนจะขายยากกว่านะครับ ปีนี้เหมือนจะขายยากกว่า ถ้าเปรียบเทียบกันนะสมมตินะ สมมติ ผมขายได้บ้านปีที่แล้ว10หลังสมมตินะ ปีนี้อาจจะขายได้สัก7หลังนะครับมันไม่ใช่ว่าปีที่แล้วขายได้แต่ปีนี้ขายไม่ได้ไม่ใช่นะครับมันขายได้น้อยลงตลาดมันฝืดขึ้นนะครับ แต่ถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ย ปีนี้ผมอาจจะขายได้เยอะกว่าปีที่แล้ว <laughs> นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไงอ่ะ มันก็ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่า ปีที่แล้วผมอาจจะสร้างได้แค่7หลังอะไรเงี้ยนะครับปีนี้อาจจะสร้างได้เยอะกว่าถ้าปีที่แล้วสร้างได้20หลังอาจจะขายหมด15-20ก็ได้แต่ถ้าปีนี้อาจจะ drop ลงมานะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ขายได้นะครับแต่ว่ามันขายยากขึ้นกว่าปีที่แล้วจริงเพราะว่าธนาคารก็ปล่อยยากขึ้น แต่ว่าดอกเบี้ยปีนี้ถูกกว่าปีที่แล้วนะดอกเบี้ยนะพูดถึงดอกเบี้ยแต่ปล่อยยากขึ้นนะครับ ก็บอกตรงๆว่าตลาดอสังหาฝืดกว่าปีที่แล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าส่วนตัวผมนะก็ยังโอเคอยู่อะนะครับมันไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เลยนะครับขายได้ครับแต่ขายได้ยากขึ้น สวัสดีครับโอเคนะครับสวัสดีครับ กู้เองไม่ได้จะใช้ลูกค้ากู้ยังไงครับถึงจะยอม กู้มาจ้างเรานะครับ <laughs> อันนี้มันไม่เกี่ยวกับกู้มาจ้างเราครับมันอยู่ที่ว่าเราจะ คุยกับลูกค้ายังไงให้ยอมซื้อบ้านเรานะครับ ที่ว่า เราเสนอขายบ้านแบบนี้ ทำบ้านสั่งสร้างขายบ้านแบบนี้ขายที่ดินตรงนี้นะครับจะทำยังไงให้เขา มายอมรับเรานะครับมาผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับ ทำบ่อยๆทำซ้ำๆอย่างเช่นนายหน้าอย่างเงี้ยนะครับ บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยไม่เคยทำนายหน้ามาก่อนแล้วเราไปขายไปเป็นนายหน้าเนี่ยใครจะมาเชื่อถือเรานู่นนี่นั่น ผมว่าทุกคนน่ะยังไงก็ต้องมีครั้งแรกนะครับครั้งแรกอะมักจะยากเสมอนะแต่ถ้าเราทำแบบ ทำไปเรื่อยๆเขาเห็นเราบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมคิดว่ายังไงก็เป็นไปได้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะครับ ในการเริ่มต้นบางทีเราไม่มีทุนไม่มีเครดิตเราก็ต้องหาลูกค้ามากู้นะครับ มากู้ทำบ้านสั่งสร้างกับเรานะครับ มันจะยากหลังแรกเนี่ยมันจะยาก ความน่าเชื่อถือก็ไม่มีครั้งแรกๆนะครับเราก็ต้องทำสม่ำเสมอบ่อยๆนะครับโพสต์บ่อยๆโพสต์ขายบ่อยๆคุยกับลูกค้าเยอะๆบริการดีๆนะครับผมคิดว่า มีโอกาส สำเร็จมีโอกาสทำได้แต่ถ้าใครไม่เริ่มต้นไม่ลงมือทำเนี่ยคืออันนั้นก็คือโอกาสสำเร็จศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะให้ลองดูอย่าไปคิดว่าเฮ้ย เราใครจะมาเชื่อถือเรานู่นนี่นั่นอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ ให้ลองดูนะครับให้ลองได้ทำได้คุยกับลูกค้าได้โพสต์หาลูกค้านะครับได้ลองดูนะอยากให้ลองดู กำไร 50% ต่อหลังใช่ไหมครับของผมไม่ถึงครับของผมประมาณ20หน่อยๆนะครับ20หน่อยๆนะ ที่ผมทำนะครับ 50% นี่เยอะมากเลยนะ <laughs> ขายบ้าน 2.5 ล้านกำไรหลังละ 1.25 ล้านอย่างเงี้ยหูเยอะมากเลยนะครับทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ ติดเครดิตบูโรกู้ไม่ผ่านครับกู้ไม่ผ่านก็ให้ลูกค้ากู้ครับมีหลากหลายวิธีครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยเครดิตสวย ต้องมาดูเจ้าของด้วยว่าติดเครดิตหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว เรากู้ไม่ได้ก็ต้องหาลูกค้ามากู้ครับ ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือเปล่าเริ่มต้นยังไม่ต้องครับเริ่มต้นนะ ทำได้เลยนะครับไม่ต้องณปัจจุบันเนี้ยผมยังไม่ได้จดทะเบียนบริษัทยังไม่ได้จดนิติบุคคลอะไรเลยนะครับ ก็กำลังจะดูอยู่กำลังจะเตรียมจดอยู่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์มองอนาคตตลาดบ้านยังไงบ้างครับ อนาคต นะครับมุมมองส่วนตัวละกันนะครับ ตราบใดนะที่ธนาคารยังปล่อยกู้อยู่นะครับ ธุรกิจนี้ก็คิดว่ายังไปได้เรื่อยๆนะครับตราบใดที่ธนาคารยังปล่อยกู้ ผู้คนยังอยู่บ้านอยู่นะครับ ผู้คนยังอยู่บ้านอยู่ นะครับผมคิดว่ายังไงก็ต้องขายบ้านได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้คนเขาคิดว่าเฮ้ย ไม่เช่าไม่ซื้อแล้วบ้านนะสมมติ คนไทยเปลี่ยนความคิดเลยนะครับ ไม่ซื้อบ้านอยู่แล้วนะครับ จะเช่าอย่างเดียว คนไทยแบบเปลี่ยนความคิดแล้ว ถามหน่อยครับ จะเช่าบ้านอยู่ แล้ว ไม่มีคนมาซื้อบ้านให้เราเช่าเหรอครับ <laughs> สมมตินะนึกภาพดูนะครับบางคนบอกคนไทยไม่อยากซื้อบ้านและอยากเช่า นะครับแล้วถ้าไม่มีคนสร้างบ้านขายเนี่ย แล้วเขาจะไปเช่าบ้านจากไหนครับ ไม่รู้นะความเห็นส่วนตัวนะ บ้านที่มีอยู่ในตลาดนะครับผมคิดว่าถ้ามันเป็นตลาดเช่าจริงๆนะยังไงก็มีคนซื้อปล่อยเช่าเชื่อผมไหม นะครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะตลาดเช่าก็จะสูงขึ้นนะครับพอตลาดเช่าสูงขึ้นราคามันก็เบียดเบียดผ่อนนะครับ ถามหน่อยครับเช่ากับผ่อนไม่รู้นะแล้วแต่ความคิดคนเลยบางคนบอกเฮ้ยเช่าดีกว่าถึงจะราคาเช่าเท่ากับราคาผ่อนยังไงก็เช่าดีกว่าไม่ต้องดูแลนะครับบางคนอาจจะคิดแบบนี้แต่ของผมส่วนตัวผมคิดว่าผ่อนดีกว่า นะครับมันเป็นบ้านเราอะนะครับ แล้วแต่มุมมองนะแต่ส่วนตัวผมมองแบบนี้นะครับ ยังไงก็ไปได้นะครับแต่บางช่วงอาจจะฝืดบ้างบางช่วงอาจจะดีบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นวิกฤตบ้านวิกฤตรถวิกฤตรถหนักนะครับแต่วิกฤตบ้านเนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับโควิดก็มีวิกฤตบ้านมาแล้วนะครับ โควิดอุ้ยบ้านขายไม่ได้โละล้างสต็อกกันเต็มเลยเดี๋ยวก็กลับมาบูมอีกครั้ง นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆวิกฤตที่เกี่ยวกับบ้านนะครับก็ยังกลับมาได้ผมคิดว่าก็ยังขายได้แหละแต่อาจจะมีบางช่วงขึ้นบางช่วงลงบางช่วงขายยากบางช่วงขายง่ายผมคิดว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ถนนในโครงการกว้างกี่เมตรครับ ก็ถ้าแนะนำนะ6เมตรขึ้นไปนะครับถ้าแนะนำนะไม่ควรให้ต่ำกว่า6เมตรนะครับ ผมบอกธนาคารว่าจะสร้างบ้านขายเขาบอกไม่มีสินเชื่อสร้างบ้านขายนะครับแล้วคนอื่นที่เขาทำได้ไงอะครับ นะครับคนอื่นเขาทำได้ไงอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยทำไมผมกู้ได้อะนะครับทำไมผมกู้ได้อะมันมีเทคนิคครับมันมีเทคนิคถ้าไปถามสุ่ม4สุ่ม5เขาบอกงี้หมดแหละนะครับ ส่วนใหญ่คนที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์กู้แทบหมดครับ ไม่ค่อยมีใครใช้เงินส่วนตัว 100% แน่นอนถ้าแบบผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะทำมาหลายโครงการแล้วนะ กู้ทั้งนั้นครับมันเป็นธุรกิจที่แบบใช้เลเวลเลทค่อนข้างดีเลยนะครับธุรกิจนี้นะครับ บางทีเราเข้าไปถามพนักงานขายข้างหน้าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่องนะครับมันรู้แค่วงในนะครับ ถ้ามีที่หนึ่งแปลงจะแบ่งสองส่วนมีเทคนิคยังไงบ้างครับให้แบ่ง ได้ไม่ถึง3ปีไม่มีเทคนิคครับ <laughs> ไม่มีเทคนิคเลยครับนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเทคนิคนะครับถ้าเทคนิคนะต้องถามกรมที่ดินเลยครับแต่ถามว่าผิดไหมผิดนะบางกรมที่ดินก็นี่นะครับไม่อยากพูดเยอะ การแบ่งแยกในนามเดิมเดี๋ยวหายการแบ่งแยกในนามเดิมตอนโอนกรรมสิทธิ์ยุ่งยากไหมยุ่งยากกว่าปกติครับบางแบงก์ก็ไม่ยอมนะครับบางแบงก์ถ้าแบงก์ไหนไม่ยอมเนี่ย ก็ต้องโอนที่ดินเป็นชื่อเราก่อนนะครับถึงจะขายได้นะครับถึงจะโอนให้กับลูกค้าได้ นะครับยุ่งยากกว่านะครับยุ่งยากกว่า สวัสดีครับกำลังศึกษาครับโอเค กรณีขายขยายเขตน้ำประปา ภูมิภาคคิดอัตราเท่าไหร่ครับพูดยากเลยครับพูดยากมันมีขนาดของท่อด้วย นะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับถั่วเฉลี่ยเป็นเมตรนะ ถ้าท่อ2นิ้วเนี่ยประมาณ750ถึง800ถ้าท่อ4นิ้ว ขนาดประมาณถ้าท่อ4นิ้วราคาประมาณ 1,200 1,300 ต่อเมตรนะครับต่อเมตร นะครับถั่วเฉลี่ยนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้อีกแหละว่าใช้ท่อขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องคุยกับประปาอีกนะครับ เติบ สวัสดีครับบริหารภาษีแบบไหนรายได้เกิน1.8 ล้าน แบบไหนรายได้เกิน1.8 ล้านต่อปีครับอยากจะบอกว่าธุรกิจสร้างบ้านขาย นะครับไม่เกี่ยวกับ1.8 ล้านครับ ธุรกิจสร้างบ้านขายนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลบุคคลธรรมดาครับ ไม่เกี่ยว1.8 ล้านไม่เกี่ยวกับแวตเลยครับ จะขายได้ปีเป็น100 ล้านก็ไม่เสียแวต 7% ครับเพราะว่าเราเสีย ภาษีธุรกิจเฉพาะในวันโอนไปแล้วครับ ธุรกิจสร้างบ้านขายไม่มีแวตครับขายได้เป็น100 ล้านก็ไม่เสียแวตครับ แนะนำวิธีคุยกับธนาคารหน่อยนะครับ <laughs> คุยเรื่องไหนอะครับถ้าคุยกู้สินเชื่อปกติก็ไปคุยบ่อยๆครับไปคุยบ่อยๆ นะครับ ไปคุยให้เขาเบื่อเราไปเลยนะครับ พื้นที่ดินต่อหลังควรมีความกว้างเท่าไหร่ กี่ตารางวาดีครับถ้าแนะนำบ้านเดี่ยวก็ประมาณ50ตารางวานะครับ สวยๆหน่อย50ตารางวาที่ดินหน้ากว้างไม่ควรต่ำกว่า10เมตรนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ค่อยสวยแล้วทำยากแล้ว นะครับที่ดินไม่ควรต่ำกว่า10ประมาณ50ตารางวาบวกลบได้นะนิดหน่อย49อะไรเงี้ย48อะไรเงี้ยแต่หน้าที่ดินไม่ควรต่ำกว่า10เมตรนะครับ
ใครสนใจสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกให้นะ สอนทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ เป็นไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวชี้ช่องทางให้ ใครไม่มีทุนทำยังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง ไม่มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง เดี๋ยวบอกให้นะครับ เดี๋ยวสอนให้ทักไลน์มานะครับไลน์มีตัว @TThailand W H ฮ่องกง99นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้เรียนย้อนหลังก่อนก็ได้นะ วันพุธ1 ทุ่มมาเจอกัน